จังหวัดร้อยเอ็ด เปิดร้านค้า OTOP ท่าอากาศยานร้อยเอ็ด ส่งเสริมผลิตภัณฑ์ชุมชนสู่ตลาดนักเดินทาง วันที่ สิบสาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบห้า นาฬิกา ที่ท่าอากาศยานร้อยเอ็ด อำเภอธวัชบุรี จังหวัดร้อยเอ็ด นายชัชวาล เบญจสิริวงศ์ ผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด เป็นประธานพิธีเปิดร้านค้าหนึ่งตำบลหนึ่งผลิตภัณฑ์ เพื่อส่งเสริมผลิตภัณฑ์ชุมชนสู่ตลาดนักเดินทาง โดยมีนางราณีวงลุน พัฒนาการจังหวัดร้อยเอ็ด พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วม กิจกรรมนี้จัดขึ้นโดยสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดร้อยเอ็ด ภายใต้ความร่วมมือระหว่างกรมการพัฒนาชุมชนกับกรมท่าอากาศยาน เพื่อใช้พื้นที่ราชพัสดุในสนามบิน เป็นช่องทางจำหน่ายผลิตภัณฑ์ OTOP โดยมีเป้าหมายเพื่อสนับสนุนผู้ประกอบการเพิ่มรายได้กระจายสินค้า และเผยแพร่ภูมิปัญญาท้องถิ่น สู่สายตานักท่องเที่ยว ทั้งชาวไทยและต่างประเทศ สินค้าที่นำมาจำหน่ายมาจากกลุ่มผู้ผลิต OTOP ระดับ สี่ถึงห้า ดาว รวมถึงผลิตผลจากแปลงโคกหนองนา โดยแบ่งออกเป็นหมวดอาหาร เช่น ถั่วทอด ข้าวหอมมะลิ ข้าวหางงอก หมวดผ้าและเครื่องแต่งกาย เช่น ผ้าไหมบาติก ผ้าคลุมไหล่ เสื้อผ้าสำเร็จรูป และหมวดของใช้ของตกแต่งของที่ระลึก เช่น ผลิตภัณฑ์มังกร ตะกร้าพลาสติก และงานแปรรูปจากผ้า กิจกรรมนี้ได้รับความร่วมมืออย่างดียิ่ง จากผู้อำนวยการท่าอากาศยานร้อยเอ็ด เครือข่าย OTOP และกลุ่มผู้ประกอบการในจังหวัด โดยมีนายฉลาดบุญชิต เป็นผู้ประสานรวบรวมผลิตภัณฑ์มาจัดจำหน่าย หวังเป็นอย่างยิ่งว่า ร้านค้า OTOP ท่าอากาศยานร้อยเอ็ด จะเป็นอีกหนึ่งช่องทางที่ช่วยส่งเสริมเศรษฐกิจฐานราก และสร้างชื่อเสียงให้กับผลิตภัณฑ์ชุมชนของจังหวัดร้อยเอ็ดต่อไป